มาให้
อ้าวเหรอเขาไปเที่ยวต่างประเทศกันเหรอ
ไม่ใช่ ไม่ใช่นี่เราพูดถึงหนังสือ คุณปุ้ยส่งมา50ดวงครับ บ้านหนึ่งส่งมา50ดวงครับ พี่บาทำไรคะ ตกลงแม่เขาเป็นไรหรอ
ประมาณว่าเอารถไปจำนำ เอารถไปจำนำเสร็จแล้วก็ ไม่ยอมผ่อน แม่ไม่ยอมอะไรเงี้ย
อ่า
ทำอะไรลูก
เรื่องครอบครัว
อ๋อโอเค
เอาไปทิ้งขยะ
เจมมี่ก็เลยต้องรับภาระทุกอย่าง
อ่ะ
ขี่หลังอีกแล้ว
บ้านแต่ละคนก็มีปัญหาของแต่ละคนเนาะ
ควรหมอยาจุกจุก พลังก่อน เติมพลัง โอ้เติมพลัง ให้พลังเห็นไหมล่ะ
โอ้ยอย่างนี้นะ
เอาพลังเยอะๆได้ไหมพลังเยอะๆได้ไหม
พี่วาไม่ดึงสิลูก
ไหน
คุณจีดาภาบอกว่ามันเพิ่งแจ้งเตือนค่ะ
อ๋อตั๊กแตนคุณตั๊กแตน
แต่ก็แต่ไหน
คุณตั๊กแตนที่ส่งของขวัญมาให้ด้วย
พี่ว่าเอาอะไรไปทิ้งค่ะ
อุ้ยตายแล้วมีลายเซ็นฉันด้วยนะ
หน้าผากอัญญาไปโดนอะไรมา
เอ้าลงแล้วเหรอ
อุ้ย
ว้า
นาที
บีมเธอก็ขยันเนาะ
หืม
ทำไม
อย่าอะไร
เพิ่งเห็นนี่ไงเธอมีเซ็นให้ฉันด้วย
อะไร
อ๋อ
น่าจะเป็นคนที่แบบว่า อุ้ยไปเอ็มโทรมาเดี๋ยวแป๊บนึงอ่ะ
นี่หล่อปะล่ะเธอ
ฮัลโหลว่าไงครับ
ตรงนี้ว่าฮาโลวีนน่ารักมากเลย
หน้าตาเหมือนเดิม
เออน่ารัก
โอ้ขอบคุณครับแก้วกันดาให้มา 1,500 ดวงมาค่ะ
เติมพลัง
อ่ะ จัดมาไหนไลฟ์ไหนถ่ายรูปมาให้ดูก่อน
มามีดูอะไรนี่
โอ้วิช
โอเค
ว้าว
อ้อย พี่เอ็มส่งรูปมาในไลน์เธอ
รูปอะไร
รูปเสื้อ
รูปไหน
อ่ะเนี่ยไอว่าไหม
เสื้อที่ต้องใช้อะเหรอ
อามิเขาอยู่ที่ช็อป
อ๋อ อ่ะ
อามิไง
แล้วยังไงแล้วไลฟ์อยู่ด้วยวะเนี่ย
แป๊บนะ
ทำไมวันนี้มันยุ่งจังวะ
นี่เธอดูดิ ผู้ชายนอน
วิช
เนี่ยผู้ชายนอนอยู่
ไหนอะ
ดูนะ
โอ
โอ้
สีขาวไม่เอาเลยง่าย
สีขาวไม่เอาเลยง่าย
มันหดนะมาดาม อุ๊ยสีฟ้าเหรอไม่ใช่สีเทา
ออกเทาฟ้าเหลืองม่วง ไอตัวเท่าไหร่เนี่ย
อังยาลิง ไหนอัญญา
วิช
ขา
พี่ว่าชอบวิชเอาหมวกวิชมาให้นะโบ
อ่ะ อัญญาเรียกแก้วกันดาหน่อยค่ะ
วิชเอาวิชมาให้นะโบ
บอกพี่แก้วกันดา
เอาอันนี้มาให้นะโบค่ะพี่ว่า
เอาเธอมาตอบไปเอ็มหน่อยสิ
เอานี้มาให้นะโบหมวกอยู่ไหนมาให้หน่อย ไม่เอา
น้องแฝดบ้านนี้น่ารักขอบคุณค่ะน้องน่ารักมากให้มา50ดวงคุณต้อมปะคะขอบคุณนะคะ ข้างรักพ่อพ่อเสมอ ฉันซื้อไว้ฉันยังไม่รู้เลยเพราะว่า ช่วงนี้มันช่วงที่แบบเขาเรียกอะไรนะเก็บบ้านนะคะ
ได้จ้า
เก็บกวาดบ้านนี่
ค่ะขาสั้นใช่ไหม
น่ารักจัง
ก็จะมีอันนี้ด้วย
ถ้าแบบถ้าร้อนนะไม่เขาให้เลือกสอง่แบบเหรอ
นี
เออใส่ขาสั้น
ก็สิบก็สิบสมัยก็สิบนะ
ขายาวไปแล้ว
ไม่แขนยาวไม่ใส่เสื้อแขนยาวนี่ป่ะ
เธอ
ก็ใช่ก็บอกว่าใส่ร้อนก็ใส่เสื้อ
เยอะมาก
ไหนอ่ะ
กางเกงขาสั้นได้
แล้วใครถื
ก็ปุ๊กค่ะ
ฉันน่ะสิถือมา
อไปทำไมอ่ะ
เปล่าเขาบอกว่าเพราะไอ้ป้าปุ๊กข้างรักก็เลยบอกว่าพอดีเก็บกวาดบ้านก็เลยเจอ มีอะไรคะไหนบอกหน่อยสิ ไหนไหนขอดูหน่อยสิมันคือตัวอะไร ไหน ไหนคะ
ใหญ่ๆอ่ะ
อู้ อุ้ยมันคือตัวอะไรคะ ดีใจจังเลยแจ้งเตือนหายไปนานมากอ๋อ เอาเหรอคะ
ตัวอะไรคะเนี่ย
จุดแดงหน้าผากของอ้วนก็คือใช่เลยซาลาเปาไส้ครีม
ไอ้ของพี่พี่หรอ
ใช่ค่ะ
ไอ้ของเบบี
อะไรของเบบีคะ สวยไหมคะอุ้ย ไหนใส่หมวกให้ป้าปุ๊กดูหน่อยสิคะ
ไอ้
ของใคร
ของเบบี
ไม่ใช่ ของพี่หรือเปล่าตัวมันใหญ่ๆนะ
ไอ้ของมันมีกับพ่อเหรอ
ไหนใส่ก่อนดินะโบใส่หัวเลยนะ
ระวังตกมันหมุนนะเก้าอี้ มันหมุน
We wish
นะ
ขอบคุณค่ะคุณรัตติกร
you a Merry Christmas
ให้มา500ดวงนะคะขอบคุณนะคะ
โอ้ชัวจังเลย
Wish โอ้
เดี๋ยวค่อยไปหาอันไอวานะคะแป๊บนึงนะ
อันนี้น่าจะใส่สบายกว่าพี่นุช
อืม
เนี่ยมันเย็น
กินอะไรอยู่คะลูก
ฮาโลวีนมาแล้วฮาโลวีน
อัญญากินอะไรคะ
ปีนี้หนาวปักสั่นเลยอ่ะ
กินกินยังไม่คะ
กิน เลมอนเนดใช่ไหมคะ
ใครเรียน
ไหนเลมอนเนดอยู่ไหนลูก
เอาเอาเอา
ไหน ไหนเลมอนเนด
เรมอนไหน
อร่อยไหม อร่อยไหมคะ เอ้าไม่อร่อยแล้วกินทำไมอ่ะ มีใส่
ถามทำไม
กินขนมปังไหมคะ
ก็คงถาม
อะไร
นี่ขนมปัง
ทำไม
ยังไม่มาเจอแล้ว
วันนี้ ขา
ยังไม่มาเจอแล้ว
มันเสียแล
มันไม่เสีย้
วอ๋อมันเสียแล้วเนาะ มันเสียแล้วหนูกินได้ไงลูก
นั่นแหละ
พี่ไอวาคะ โอ้โห ทำไมมันเยอะอย่างนั้นล่ะคะ ใส่หมวกพี่ฟ้าไอพี่โบใส่หมวกสิ ไหนใส่หมวกเป็นฮาโลวีนหน่อยเร็ว
เอ้า
อุ้ยเอาบอก
อ้าวเกิดอะไรขึ้นเกิดอะไรขึ้น
ไม่มีอะไรไม่มีอะไรไม่มีอะไร
สะดุดเฉยๆตกใจตกใจเออไม่เป็นไรไม่เป็นไร
เป็นไร
นิดเดียวนิดเดียวเขาสะดุดตอนเขาลงหักคอหักคอหักคอ
ไม่มีไม่มีไม่มี
เออตกใจตกใจ เขาสะดุดตรงนี้
สะดุดหมวกสะดุดหมวกไม่เป็นไรไม่เป็นไร
สะดุดเก้าอี้นี่แหละเขาปีนลงแล้วเขาเหมือนสะดุด
เอาหรอ
นิดเดียวลูกนิดเดียว
ตึ๊ด
เก่งมาก
ตกใจเพราะปุ๊บด้วยนี่แหละเสียง
ดูผมนะดูผมนะ ผมสวยนะ
อ๋ออ๋ออ๋อ
เออ
ไม่ร้องไม่ร้องโอ้ตบพ่อได้ไหม รักพ่อหน่อย โอเคพ่อปอบพ่อปอบพ่อปอบแล้วอยู่เลยนะ1 2 3อึ๊บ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 ทำไมยิ่งร้องดังขึ้นนะลูก
โอ้ไม่ต้องร้องแล้ว
1 2 3อึ๊บ อ่ะถ้าเผื่อพ่อแบบทำงี้ ไม่เอาอ่ะพ่อทำเอง
พี่ไอวา
โอเค
หาพี่ไอวาดีกว่าพี่ไอวาขากินอะไรคะ
เขาเป่าตรงไหนได้มั้ง
อ้าวพี่ไอวาเอาของน้องไปกิน
ตรงไหนได้มั้ง
พี่วาของน้องไปกินเหรอ
ตรงไหนได้มั้ง
กินอะไรคะ
พ่ออยากเป็น
บอกก่อนเลมอนเนด
ไม่เห็น
เลมอนเนดนะคะ
พี่ว่าไปโอโออัญญาย่างโอโออัญญาย่าง
ไหนร้องเพลงให้ฟังก่อน And the sun father นี่ดูผมดูผมวันนี้เป็นทรงอะไรเนี่ยลูก
สะดุดเก้าอี้
อันนี้ไปไหน
มันมีเข้า
อันนี้เข้าน้ำ ใช่ไหม
โอ้โห โอ้โห
เดี๋ยวพ่อกอดไว้ พ่อกอดนะ
พี่วาคนสวยเลยนะเรา
พ่อกอดได้ไหมพ่อกอดได้ไหมพ่อกอดแน่นอีกได้ไหม
ช่วงชุลมุนเนาะ
เอาแรงๆเลย
เอากินของน้องหมดเลยกินของน้องหมดเลยเนี่ย
ชุลมุนหายเลยน้ำหาย
เออกินน้ำน้องหมดเลย มาโอ้น้องมา
โอเคไม่เอานี่
เอออัญญากระเป๋าไม้ไปไหนกันดีอะคะ
เฮ้ยเอากระเป๋านะคะ
กินขนมปังไหมยาขนมปังไหมขนมปัง
ขอบคุณนะ ไปเที่ยว
เออ
ไปเที่ยวไหนดีคะ ฮาโลวีนเหรอ
ไปโรงเรียนเถอะพี่พีกับน้องพี่พีไปโรงเรียน
เที่ยวฮาโลวีนเหรอ ไหนรู้จักฮาโลวีนด้วยเหรอฮาโลวีนเป็นไง
ไปโรงเรียนกับ
พาพี่กดไปด้วยไหม ไปโรงเรียนไหม
เออไปโรงเรียนกันไหม
ไปไหม ไปนะอ่ะ พ่อใส่ให้อ่ะมา ไม่ร้องแล้ว ไม่ร้องแล้วลูกอ่ะ
ไม่ต้องลองแล้วลูกเอ้ย
ไหนพี่ไอวามากอดน้องหน่อยมากอดน้องทีสิคะ พี่วากอดน้องหน่อยคะ
พี่วาใส่ไหมคะ โอ้โอ้อ่ะกอดก่อนให้กำลังใจกันก่อนโอ้โอเคโอเค
โอ้ยมันยาวเลยนะเรา
ไม่ลองแล้วลูก พอแล้วพอแล้ว
ไหนดูสิ
พอแล้วพอแล้วไม่ลองแล้วไม่ลองแล้วไม่ลอง
อ๋อเขาติดข้างหน้าด้วย
เขาติดให้ไหมเขาช่วยไหม
แหม
โอเคเก่ง้มากติดเอง
โอ ย
เดี๋ยวพ่อจัดให้ ไปไหนคะไปโรงเรียนอะไร ไปโรงเรียนที่ไหนอ่ะ ไปโรงเรียนที่บ้านเหรอ
ถูกต้อง
และเรียนอะไร แล้วเรียนอะไรครับไปเรียนอะไรโรงเรียน
ไม่ร้องละพอ
เราไปเรียนอะไรคะ เราไปเรียนอะไร ไปโรงเรียนไปทำอะไรไปทำอะไรคะ
เจ็บตรงไหนคะ
ไปโรงเรียนไปทำอะไรคะ เดี๋ยวอยู่เฉยๆดิลูก ไปทำงาน
อะ
ไปเรียนสิไปโรงเรียนก็ต้องไปเรียนสิ
ไปโรงเรียนก็ไปเรียนสิ
ไปเรียนแล้วก็ต้องไปเรียนสิ
กระโปรงข้างหลังดึงหน่อย
โอ้โหไปแล้วเหรอลูก
โห โอเคสวยมาก โอ้โห
อ้าวเอาพี่รับไปโรงเรียนด้วยเหรอคะ ได้เหรอคะ ฮะ ฮะอ๋อมันสกปรก เอ้า พี่รับ ไหนคะ เด็กๆมาแล้ว เอ้า
เอ้ยอะ
ไปไหนคะ
เราจะร้องนานเกินไปไม่ได้นะ หรอ
พอแล้วหยุดร้องแล้วเอาน้ำแข็งไหมเอาน้ำแข็งไหมคะ
สะบัดสะบี้
เอาไหมคะ ไม่เอาน้ำแข็งงั้นกินอะไรดีนะ
หนูไปแกะมันไหม
เอาขนมปังไหมขนมปังไหม
ไก่แล้วเหรอ
นี่มันแดง
ไหนดูสิ
มันเป็นสะเก็ดระวัง
เอาขนมปังไหมขนมปังไหม
ไหนดูสิคะลูก
ไหนอันเอาซาลาเปาให้ดูสิอุ้ย ไม่เป็นไรแล้ว เอออันนี้เก็บ
เดี๋ยวเราจะเป่าเค้กนะแต่วันเกิดพี่ ธี
เอาไหม
กับพี่พีแล้วนะเป่าเค้กไหมโอ้เราไปฝั่งนี้เธอก็ไปฝั่งโน้นว่ะ
มันเกิดก็เอ็ม
เฮ้ยวันนี้วันเกิดป้าเอ็มไหน Happy birthday to you
Happy birthday จะหมุนไปไหนอุ้ย
เอ๊ะ
อุ้ย
เอ๊ะ
อ่ะ
เอ๊ะ
อุ้ย ก็เราไปอะไรเราไปไหน เราง่วงเหรอ
โอ้โหเล่นอะไรอ่ะลูก
เล่นอยู่คนเดียว
เล่นอะไรคะ เล่นทำไมอะคะ เล่นทำไมคะพระเรา ไม่เจ็บไม่เจ็บแต่บางทีมันเขาเรียกว่าอาการพาไปค่ะทุกคน
เอาอะไร มันเป็นยังไงไหนเล่า
เขาเรียกว่ามันพอมันได้ร้องมันก็จะ
อะไรนะ ฮะ ไม่เอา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  ไม่ได้ถ่ายรูป
ป้าปุ๊กไม่ได้ถ่ายรูปเลย
เสื้อเหลืออะไรป้าอ๋อขาด
เออมันขาดทำไมก็ไม่รู้ แต่อันนี้เลอะ
หนูกัด
แมงสาบกัด
เหมือนของโบอ่ะ
เอ้ย
เป็นจุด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 
อุ้ย
อุ้ย
แมงสาบกัดหรือเปล่าดูที
อุ้ย ใครกัดเสื้อป้าปุ๊กอ่ะ เดี๋ยวนี้
ฮะ
มีคนมากัดเสือป้าปุ๊กด้วยอ่ะ
อัญญาซ่อมได้ไหม
ต้องเอาไอ้ยาออสเตรเลียทา
พอแล้วพอแล้ว
โอ้ กระโปรงเราอ่ะ
หยอดกระปุกไปละ เอาไหมหยอดกระปุกไหมพี่เป็ดมาหยอดกระปุก
มาปูเออ
ว่าปุ๊กอื้ออะไรของเราอ่ะ
ติดพูดอื้อเลย
หืม วิอันนี้ตัวอะไรคะลูก
โอ้ย
อ๋อเหรอ
ปิดไว้ปิดไว้
สวัสดีค่ะทุกคนเลย
โอเค หยอดทีละอัน
อ่ะอัญญาร้องเพลงให้ฟังหน่อยอัญญา
ไหนร้องเพลงไปด้วยหยอดไปด้วยเลย ทำไมอ่ะ โอ้ติดเคาะเคาะหน่อย
ไม่ได้
นี่มาหยอดนี้ป่ะ
เออ เขาไม่แย่งเขาไม่แย่งเขาช่วยกันลูก
มาหยอดมา
ไม่ใช่ก่อน
แบ่งกันสิ
เออช่วยกัน
เราอะเอามาหยอดนี้นี่หยอดนี้
เอาออกมาใหม่ดิ
อันนี้ของเราหยอดให้เขาสิให้เขาหยอดสิ
เอาออกมาใหม่ดิ
ไม่ได้ไม่ได้
โอ้ยเธอ
ไม่ได้
นี่ของเราอันนี้
พี่วาพี่วาดีๆเออยืนเฉยๆเออยืนอย่างนั้นอ่ะเดี๋ยว
ของเราเราต้องให้พี่วาหยอดนี่ของเรานะ หมายถึงเงินอันนั้นของเราลูก
ไอ้คาวานี่คาวา
หยอด
อ๋อ ไม่ค่ะไม่เจ็บค่ะ
คาวาชิกุ้ยเลย
โอเค
เมื่อกี้มันแค่เขาตกใจมากกว่าไม่ได้เจ็บไม่ได้เจ็บ
ไม่อันนี้ของน้องลูกของน้องค่ะเอามานี่เอามานี่ หยอดให้น้องสิ
มันคือ
ไม่ได้
อารมณ์ตกใจ
ไม่ได้ไม่อยากให้น้อง
น้องต้องหยอดสิของตัวเองนะอันเนี้ย เอาหยอด
หยอดได้พี่เหรอ
เอออ่ะจบ
หยอดอะไร ใส่กระเป๋าด้วยเหรอลูก
เขาจะไปโรงเรียนเมื่อกี้
อ๋อ เอาไปโรงเรียน
ระวังตกใส่ขานะพี่วา
อือฮึ อือฮึ
เสร็จแล้ว
พี่วาอ่ะเรียกพี่กายหน่อยพี่วา
พูดดีๆ พูดดีๆ
พี่วาค่ะพี่กาย
พูดดีๆไม่มา
พี่กาย
สนุกใช่ไหมล่ะ
พี่วาเรียกพี่กายก่อน
อยากสนุก
พี่วา พี่วา พี่กายคะ อ้าว
แบ่งเงินให้เขาด้วยเป็นไง เอาหยอดสิหยอด
อารมณ์ดีแล้วเอาออกมาใหม่ ออกมาให้ไม่เยอะๆเลยนะ
ไม่ได้ไม่ได้
แบบว่าไม่หมดอะออกมาให้หมด
เออไม่เอาไม่เอา
เอามิกกี้ยังดีอยู่ยังไงของเราเนี่ย
อันนี้นี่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  อันเดียวอันเดียวอันเดียวเดี๋ยวเราไปเอาของพี่วาบ้าง เอานี่จะหยิบทีละอันไปเลย
มิกกี้อารมณ์ดีพอตอนนี้ไม่เอาอีกอะ
อย่างนี้เดี๋ยวมันหยอดไม่ได้เอาหยอด หยอดหยอดเลย
เฮ้ยมันรู้อะโบเอาใช่หรอ
ไม่ออกหรอกไม่ได้มันอาจจะได้เพราะมัน
ลุ้นมากใช่ ทำไปเหรอ
ไม่รู้มัวมัว
พี่ไอวา พี่ไอวาขา
ไม่ว่าเดี๋ยวมันพังลูกไม่เอา
Bubble.
ใครนะ
Bubble.
พี่มาขโมยตังค์น้องทำไมล่ะ โอ้ thank you อะไรล่ะ ก็หยิบเสร็จหยอดจาก thank you
เอาออกพอดีออก
หมดแล้ว
มาไงนะ
แล้ว
เดี๋ยวเขาเอาของพี่เอามามั่งลูก
พี่ว่าแกะยากกว่า
ดูทรงผมไปก่อน ทรงผมนี่ใครทำเนี่ยพี่ฟ้าเหรอทรงอะไร
พี่ฟ้า
นี่ไงนี่ไง
นี่เกสรไง
นี่ไงแบ่งกันอ่ะ
เกสรไหนสีส้มๆหรือว่า
แป๊บ
เกสรดอกไม้เหรอเนี่ย อ่ะหยอดสิคะพี่วา เดี๋ยวหกหมดนะ หยอดสิคะ นี่นี่
ออกมาใหม่เอาออกมาใหม่เอามาใหม่
เอาพี่วาหยอดพี่วาหยอด หยอด หยุดไม่ร้องแล้ว ทำไมหอยาหนักจัง อย่าทำดีๆ เดี๋ยวหงายหลังดีดี
อ่ะหยอดยังคะพี่วา
ดีเราอื้ออย่างเนี้ยอันเนี้ย
อย่าเอาตังค์นะอย่าเอาตังค์ให้นะคะ
เอาตังค์ให้หน่อยครับ
แต่ให้หน่อย
อย่าให้เขาเห็นสิ
นี่ไง ปิดจีเดี๋ยวมันหล่นออกมา ทีละอันอันเนี้ย หยอดสิ
ขอบคุณคุณกุ๊กไก่ค่ะ100ดวงนะคะ
หยอดสิ
อ่ะไอวาเรียกเปียเชอร์สิ เปียเชอร์ พี่เปียเชอร์ เปียเชอร์หน่อย เปียเชอร์
ทีละอันสิคะ
พี่กายอ่ะพี่กาย เรียกพี่กายดิ
ได้แล้วเอาหยอดแล้ว
พี่กาย
เดี๋ยวเราเก็บแล้วอยู่ที่พื้น
เอาอะไรกับแพรยี่
เอามาเหยียบเอามาหยอด
เอาไปหยิบเอาไปหยอด
ไม่เอาอัญญาไม่เอาไปไว้ที่พื้นไม่เอาไม่ไว้ที่นิ้วขาลูก
หืม
ไม่ฉี่
เฮ้ไม่เอาลูก
ไม่สุดไม่เอาไว้ที่ขาลูก
ไม่เอานะ
โอ้
อัญญา
พี่วาไม่เอาระวัง
เรานี่มาแกล้งคนนะ
Amazing
Amazing อะไร
ดอกไม้
ฮะ Amazing อะไรหรอ
มันร่วงหมดแล้วลูก
พอแล้วเดี๋ยวไปทิ้งแล้ว no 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 no
ไหน Amazing ยังไม่ทำเขาแบบนั้นสิคะ
พี่วา เดี๋ยวหมอมีมานะ ไม่ได้นะอัญญาก็ไม่ทำ no ปะโถเรานี่
อัญญาไม่หยอด
no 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 no
น้องโบหยอดแล้วนะ
เดี๋ยว เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ ฉันขอเก็บนี้ก่อน
Amazing
มาทำดอกไม้เสร็จแล้วก็บอก Amazing พวกเธอนี่ เดี๋ยวจะโดนหมามีเนี่ย Amazing
ไม่ใส่อันนี้ค่ะ หยอด
เอา พี่ว่าทำอะไรลูก เอา
บ๊ายบายทุกคนปิดไลฟ์
อ่ะโอเค
วันนี้ยุ่งมากเลยอ่ะ
เที่ยงแล้วเที่ยงแล้ว
โทษที ไปแล้ว
ได้เลยได้เลยไปแล้วบ๊ายบายก่อนค่ะ
ปิดไลฟ์กันดีกว่าครับ
อ่ะพี่วาพี่อัญญาบ๊ายบายค่ะ
อุ้ย
<laughs> อ่ะ
ดื้อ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  ดื้อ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  ว้าย งา bye bye นะเดี๋ยวให้มามี bye bye มามีเป็นคนเปิดไลฟ์ มามี bye bye อ้าวพ่อพ่อมาแล้วพ่อพ่อก็ไปสิคุณปากกี้ bye bye นะครับ